สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่นำกองข้าวกองน้ำคือเก่าเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบของ Mẹ.น้องแฝดน้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แล้วเอารถมาปั่นข้าวอีกพี่น้องเนาะ เพราะว่ากองสุดท้ายแล้วนี่ นาตีนว่านอย่างนาไฮ่เดียวเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าสิได้ส่ำใดเนาะ โอเคพี่น้อง ไปรับชมกันเลย พี่น้อง ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อ ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่นำกองข้าวกองน้ำคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็สิเป็นกองสุดท้ายแล้ว นา Mẹ.น้องแฝดเนาะ นาบ้านพี่น้องเอ้ย นาตีนบ้านนี่แหละ ท่งนาไฮ่เดียวตัวนี้เนาะพี่น้อง ว่าเชื่อจักสอบมาเบิ่งเด้อจ้ะ มาลุ้นนำ Mẹ.น้องแฝดเนาะ นาไฮ่เดียวพี่น้องเอ้ย กรรมกรก็หลายเนาะ ซอยกัน เอ๊ะ ทางพ่อน้องแฝดเฮ็ดหยังอันนี้ เพิ่นก็กลับมาแต่เวียกแต่งานเนาะพี่น้อง ซอยกันนี่แหละ ยังอีกกองหนึ่งนี่เนาะ นี่ก็นี่สิเป็นกอง อันนี้สิเป็นของเขาเจ้าเพิ่นเนาะ เก็บเก็บเก็บต่อๆ กันเลย สามล้านมื้อนี้อยู่พวกเดียว กินนี่ปั่นกองนั่น บัดนี้มาปั่นของ Mẹ.น้องแฝด บัดนี้พี่น้องเอ้ย เขาก็บ่ได้หลายดอก เขาไฮ่เดียว แต่บ่ฮู้ว่ามันสิได้จักสอบ อันนี้ก็สิเป็นอำเภอรถเพิ่น เจ้าของรถเพิ่นนี่แหละ เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ข้าวสามสอบ มาเบิ่งถ้วยกันว่าผู้หนึ่งว่าห้า ผู้หนึ่งว่าหก ผู้หนึ่งว่าเจ็ดเนาะพี่น้อง ถามมาเบิ่งนำกันว่าตอนสิจบนี่แหละ ว่ามันสิได้จักสอบพี่น้องเอ้ย ป๊าด จวดจวดจ้าดจวดจ้าดพี่น้องเอ้ย หลายคนเนาะ ซอยกันคนละไม้คนละมือนี่ กองข้าวก็ใกล้สิเบิดแล้ว ຮະ? ເກືອບລົ້ມ.
ເບິ່ງນີ້ທາງນັ້ນນະ.
ຮະ? ໄປເບິ່ງແລ້ວ ຄອນ. ເກົ້າເດີຂ້ອຍເດີ 9 ກັບ 10 ເດີ.
7.
ຂ້ອຍວ່າ 9 ກັບ 10 ໄປ. ໃຫ້ບອກລູກໃຫ້ແນວກິນຂອງແມ່ໄປແມ່ ໃຫ້ລົງຈາກລົດໄຖນະ. ຈຳໄດ້ມື້ນີ້ນະ. ເຫັນແນວກິນເພິ່ນຂອມໄດ້ເຮີ້ຍ. ຫາກະໄດ້ຫ້າສອບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍບ່ອນຂີ້ເຂົ້າຂີ້ເຟືອງອອກເນາະນີ້. ເກົ້າສອບພຸ້ນໃດນີ້ຮະ ຮອດເກົ້າພຸ້ນໃດ.
ຫຼິ້ນລົດແນວກິນຄົນຂອມນະເຮີ້ຍ ບອກລູກແດ່ ຄົນມາກິນນະ ໄປແມ່ບອກໄງ.
ນີ້ເປັນຫຍັງຄັກ
ໂອ້ຍ ເທື່ອລົດມັນປີ້ນ ພາທາງໃນຂອມຮະ. ມາເພີ່ມອີກສອບໜຶ່ງແດ່ເນາະ ຫາກໍໄດ້ຫົກ ຫາກໍໄດ້ເຈັດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິຢູ່ໝ່ອງເກົ້າສອບ ຄືແມ່ນ້ອງແຝດເວົ້ານີ້ແຫຼະ ເບິ່ງນີ້. ແປດສອບເຄິ່ງນະເບິ່ງ.
ໄດ້ 8 ສອບ. เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ 8 สอบครึ่งพี่น้องเอ้ย นาไฮ่เดียวเนาะ กะถือว่าธรรมดาอยู่พี่น้องเอ้ย
สอบที่ 9 ยังบ่เต็ม
ฮะ สอบที่ 9 บ่
ได้ครึ่งบ่ ได้ครึ่งก็
8 สอบครึ่ง
ได้ครึ่ง ให้เพิ่น ได้ครึ่ง เบิ่งก่อน เอ้ย เบิ่งเพิ่นจะถามเจ้าของเพิ่นดอกแหละ เพิ่นสิเอาเงินคือเอาเข้าไปเพิ่น
เอ้ย โก้ โก้
ไปสีกินโลเบิ่งเอ้ย
เข้ามาแต่หน้าตู้พุดได้ไง เข้าแม่ง
ให้ว่าเขา
เอาอยู่หน้าอยู่แล้ว
กะแดดมันแดดเนาะ นาไฮ่เดียว <laughs> หารุดปีกายนี่อยู่ รุดปีกายนี่ได้นี่ รุด
โอ้ย นี่ก็มาสาบได้ ช่ำมันบ่ได้ช่ำเนี่ย หอยกัด
ลงมา ลงมาจักหน่อยเนี่ย กินคอมนะ พอแฮงได้หา ค่ำได้
นาพ่อเก่ง
เฮ็ดแทนบ่ทันได้เลย <laughs> จักสิหาอยู่ไส
พ่อเก่งนั่นแหละบ่ คืนนี้ปั่นหมด คนหมดคืน คืนนี้เพิ่นเขาปั่นอยู่นาแก้งกันคืนนี้
อ่ะ พี่น้องเอ้ย ถือว่าเสร็จสิ้นเนาะปีนี้เนาะ ปั่นข้าวก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไล่ 8 สอบพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้งหน้าตู้
8 สอบครึ่ง นาไฮ่หนึ่ง คลิปนี้แม่น้องแฝดก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม และคอยเป็นกำลังใจให้แม่น้องแฝดแหน่เด้อ สำบายดี สำบายดี